เอ๊ะเหมือน
อ่า
โอเค
แล้วพี่มีไข่พี่ตอกแล้วใช่ไหมแล้วมันตอกแล้วเอาตอกแล้วก็ลงก่อน
ค่ะ เอาตอกแบบนี้นะคะตอกแบบนี้ค่ะ
เนี่ยนี่ไข่เปล่าสีเหลืองเนี่ย
มันเขาตีแล้วค่ะ
ได้ไม่เป็นไรมาก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
โอเค
ใส่นิดนึงนำไปก่อน
โอเค
นำไปก่อน
โอเค
อ่าใส่ไปอีกฮะใส่ไปอีกใส่ไปอีกให้เต็มเลยให้เต็มถาด แล้วค่อยโรยทั้งหลายแหล่แล้วค่อยตอกไข่
โอเค
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยพี่เออให้เต็มเลยให้เต็มเลย อื
พอไหมคะพอไหมคะ
มนะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกอีกหน่อยเอาละครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวพริกขี้หนูลง และนี่ทุกอย่างลงแล้วค่อยต่อไข่ดาว
ได้ค่ะ ไม่เยอะนะคะ
พอละพอละฮะนะฮะอืมนี่นะครับพริกขี้หนูนะครับ
ก็ใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใส่ทุกอย่างเลยครับ
นี่
อืม
อันนี้ชีสนะคะ
อื ม
ได้ค่ะ
นั่นหอมป่ะฮะ
ค่ะนี่หอมแล้วนี่ก็พริก
เยอะเยอะหอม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 ซอยเนี่ยสีขาวนี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
หอมซอยนะครับหอม
เอาเยอะๆใช่ไหมคะ
แหมมีหอมแดงไหมเนี่ย
ค่ะหอมแดงก็มีค่ะ
เนี่ยอาหารเช้าต้องมีใส่หอมแดงหน่อยจะได้แก้ไวรัส
โอเค ได้ไหมคะ
ได้
นี่นี่ไปพริก
แล้วเดี๋ยวค่อยต่อไข่ดาวลง
ค่ะ
นี่ นะครับ
ตอกได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ ใช่ครับใช่ครับอันนั้นของพี่ติ๋มฮะ
อันนั้นไม่ได้หนูอย่าไปแย้งค่ะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวนุ้ยไม่นั่นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จปั๊บก็โรยหอม
ค่ะ
เสร็จนะฮะโทษทีนะผมเรื่องมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ไอ้แผ่นแผ่นโรตีค่ะ
โรตีเปล่า ขอด้วยขอด้วย ขอด้วย แล้วมีนมข้นด้วยเปล่า
มีนมข้นค่ะ สองแผ่นไหม
เออหมอห้ามอย่าไปบอกหมอนะเอออย่าไปบอกหมอนะ
หมออะไรคะ
ครับพร้อมนะครับนี่ครับกับวิวโอ้โห ไข่กระทะครับ พร้อมครับนี่พร้อมทักรับทานละ อืม อืมชีสด้วยนะเนี่ยอืม อรุณสวัสดิ์ทุกคนครับ อยู่ที่ Mountain View Resort สุราษฎร์ครับ อือ
บางยับเลย
อือหือโอ้โหร้อนด้วยร้อนด้วย ร้อนด้วยอืมเอาลงมานี่เลยครับกับอาหารเช้า นี่ครับโรตีอยู่นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับโอ้โหแป้งแป้ง ดีมากๆอือหือ อือหือ นุ่มนวล สุดยอด อืมเห็น อ่างเก็บน้ำเลย เนี่ยเสียง
เมฆใช่ไหม
ผมว่าเขื่อนนะฮะนั่นนะฮะผมว่าเขื่อนด้วย
เขื่อนเหรอ
โอ้ยสวย อันนี้สวย รถเข้ามารับแล้ว ได้เรื่องเลยนะ ขึ้นได้นะ